อันดับแรกผมก็สร้าง landscape ของเกมขึ้นมา และวาง location สถานที่ต่างๆ เป็น mock-up คร่าวๆว่ามีอะไรบ้าง จากนั้นผมก็เริ่มลากเส้นทางเชื่อมในแต่ละสถานที่ต่างๆ ให้เข้าด้วยกัน ใส่รายละเอียดพวกต้นไม้ ต้นหญ้า ภูเขา เสร็จแล้วก็จะได้เป็น map เกมคร่าวๆประมาณนี้ จากนั้นก็ให้เอ็มและบอมเอาโมเดลที่ทำเสร็จแล้วมาใส่ไว้ใน map ที่ผมสร้างขึ้นมา
อันนี้ก็จะเป็นในบริเวณอุทยานเนาะ
ใช่ใช่ทั้งหมดเนี่ยคืออุทยานหมด
แล้วก็มีอะไรอีก
อ่ะอันนี้เป็นส่วนของออฟฟิศ มันก็จะแบ่งเป็นห้องเป็นห้องอ่ะ
กูทำห้างเสร็จละ
เออ
เนี่ยที่กูออกแบบไว้มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นห้างอ่ะเป็นสามชั้นอ่ะเป็นสามขั้นอ่ะ
เป็นไงบ้าง อันนี้นั่งห้างก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ
เกมที่เรากำลังสร้างขึ้นมาอาจจะไม่ได้ภาพสวยมากนัก เพราะในตอนแรกเราอยากจะทำเกมลงมือถือด้วย เราเลยต้องคำนึงถึงทรัพยากรต่างๆ ที่ต้องใช้ภายในเกม ให้ใช้น้อยที่สุด ทั้งรายละเอียดของโมเดล แสง สี เสียง ทุกๆ อย่าง แต่พอทำไปสักพักเกมเราก็เริ่มมีรายละเอียดมากขึ้น แล้วเราก็ตัดสินใจว่าเราจะไม่ทำลงมือถือแล้ว ลงแค่ PC ก็พอ จริงๆ จะทำลงมือถือภาพสวยๆ ก็ได้นะ แต่งานจะเพิ่มมากขึ้น เพราะระบบต่างๆ หรือหน้า UI ก็ต้องออกแบบมาสำหรับมือถือโดยเฉพาะ เราเลยจำเป็นที่จะต้องตัดออก เพราะกลัวเกมจะทำนานเกินไป แต่หลังจากที่ผมได้อ่านคอมเมนต์หลายๆคนแล้ว อยากให้เกมของเรานั้นลงมือถือด้วย ถ้างั้นเราอาจจะทำเกมลงมือถือด้วย แต่อาจจะทำเกมแยกกันเลย เป็นเวอร์ชัน PC กับเวอร์ชัน mobile ยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกรอบนะครับ แต่การที่เราจะทำเกมให้ภาพสวยเหมือนหลอนไดอารี่นั้น เราต้องเซตโปรเจกต์ใหม่ทั้งหมด และพวกโมเดลทุกๆ อย่างต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดด้วย ซึ่งผมจะไม่ทำใหม่แน่ๆ เราเลยตัดสินใจว่าเอาภาพแบบนี้แหละ ก็ไม่ได้แย่เกินไป มั้งนะ เอาเป็นว่าเกมหลอนไดอารี่ในตอนหน้า เราจะทำภาพให้สวยขึ้นแน่นอน